กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คูณ 1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ครับวันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องการเมืองนะทั่วโลกแล้วกัน แต่ก็โยงถึงบ้านเราด้วยนะ เพราะว่า Deep State เนี่ยหรือว่ารัฐในส่วนลึกนะมันมีคนที่เกี่ยวโยงกับอำนาจนะที่ผ่านเข้าไปกับพวกการเมืองอ่ะนะซึ่งมันเป็นอำนาจนอกนะที่ไม่ใช่นักการเมืองโดยตรงนะเช่นกลุ่มทุนนะอำนาจทุนอำนาจของรัฐเอกชนนะผู้มีอิทธิพลนะในรัฐนั้นๆน่ะนะที่เรียกว่า Deep State คือรัฐในส่วนลึกนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ ก็ให้เข้าใจก่อนนะ จะได้เข้าใจตรงกัน คือใครที่มองโลกสวยว่าโอ้โหประชาธิปไตยเนี่ยคือประชาชนเลือกตั้งมาแล้วก็จบแล้วก็ได้อันนี้ไม่ใช่นะ มันคือทั่วโลกอ่ะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเราทั่วโลกเป็นแบบนี้แหละ คือคนที่มีอำนาจเดิมอยู่นะคุมอำนาจเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมอยู่อย่างเงี้ยนะเขาพยายามจะคงโครงสร้างอำนาจนั้นแหละ แล้วคิดดูว่าเวลาเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยนะมันจะไปทำให้โครงสร้างนั้นเปลี่ยนแปลงเขาจะยอมหรือว่าล่ะนะเขาก็ใช้ทั้งเล่ห์ทั้งกลทั้งอุบายนะเขาบอกไม่ได้ด้วย มนต์ก็ต้องด้วยคาถาอะไรประมาณนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายนะเข้าใจตรงกันก่อน แล้ววันนี้จะมาชวนคุยกันว่าให้เข้าใจว่า Deep State ทั่วโลกเนี่ยเขามองประชาชนเนี่ยอย่างไรนะในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับนะเขาไม่ได้มองว่าประชาชนนี่โอ้โหเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือ Deep State ที่ผมเล่าให้ฟังนะมันไม่ใช่องค์กรลับอะไรหรอกนะเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าใจโครงสร้างอำนาจของเขานะว่า Deep State เนี่ยไปพัวพันกับอำนาจทางกลุ่มทุนทางเศรษฐกิจการเงินอย่างไรพูดง่ายคือเราไม่สามารถมองเห็นเราก็เลยคิดว่ามีองค์กรลับอะไรพวกนี้ แต่จริงๆแล้วบุคคลเหล่านี้ก็คือเขารู้จักกันนะเขารู้จักกันมีสายตรงโทรคุยถึงกันได้ฝากฝังโครงการอะไรพวกนี้ได้นะนโยบายอะไรประมาณนี้ นะเราจึงเรียกว่า Deep State นะครับนะมันไม่ใช่เป็นองค์กรลับอะไรพวกนี้หรอกนะเขาโยงใยมีอำนาจที่เรามองไม่เห็นนะเราก็เรียกเขาว่า Deep State นั่นเองนะครับมัน Deep State ทั่วโลกเนี่ยเขาจึงไม่ได้มองประชาธิปไตยนะว่าประชาชนเลือกตั้งมาแล้วจะจบไม่ใช่นะเขา พูดง่ายคือเขามีอำนาจแฝงอะนะไม่ได้ด้วยเล่ห์เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ด้วยคาถาอะไรประมาณนี้คือต่อให้เลือกตั้งมาแล้วแพ้หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมีวิธีการเพื่อจะสกัดกั้นนะมันเป็นเกมอะนะที่ผมเล่าให้ฟังไงว่า ทำไมเลือกตั้งรอบนี้ผมถึงไม่ไปเลือกใครเลยอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าผมมองเห็นว่ามันจะจบที่เกมนะก็เล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้น ไม่อยากให้คนไทยผิดหวังเยอะคาดหวังเยอะในแง่ที่ว่าโอ้โหเป็นโลกอุดมคติในโลกความจริงเป็นแบบนี้นะ Deep State เขาทั่วโลกเลยเขามองประชาชนเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งในกระดานแห่งอำนาจเขาเองนะเพราะฉะนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะไม่ให้วุ่นวายเนี่ยนะ Deep State ที่ฉลาดนะเขาก็ต้องเอาเสียงโหวตประชาชนขึ้นมาด้วยนะเป็นตัวคิดคำนวณจะมองประชาชนเป็นเบี้ยเล็กๆอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วไงนะในอดีต ถ้า Deep State ที่มองประชาชนแค่เป็นเบี้ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงมันเกิดขึ้นมาแล้วอย่างปฏิวัติฝรั่งเศส นะปฏิวัติรัสเซียปฏิวัติจีนอย่างเงี้ยก็ Deep State เหมือนกันสมัยโน้น แต่สมัยโน้นยังไม่มีประชาธิปไตยไงนะเขามองเห็นประชาชนเป็นเบี้ยอะไรแบบนี้แต่พอประชาธิปไตยมาเนี่ย Deep State นะที่ไม่มองตัวแปรนี้ก็อันตรายเช่นเดียวกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ